โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะ ผมก็จะมาบวกไอคาถานะครับ เป็นบวก สิบหก นะครับ เย็ดเค ปกติอาวุธมันจะบวกได้แค่ สิบห้า เอาง่ายๆเลยของทุกอย่างมันบวกได้แค่ สิบห้า นะครับ แต่เราจะมาบวก สิบหก นะครับ ว่าทำกันยังไง มันเอาที่จริงเอาตามจริงเลยมันไม่ได้บวกนะครับ มันทำการ์ดนะครับ นะ เอาไปยัดสมุดแล้วมันก็จะเพิ่มเป็นบวก สิบหก นะครับ นะ เอาแบบเท่ๆนะครับ แต่เจนอสของเรามันมันไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะบวก สิบหก แล้วได้อะไรนะเห็นไหม ไม่ได้นะครับ แต่แต่นะครับ ไซตามะเรามีนะครับ นี่ เห็นไหมทุกๆบวกหนึ่งเราจะโจมตีขนาดใหญ่ขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆเลยเราจะได้ตีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าบวก สิบหก นะไซตามะเรานะครับ หรือไนคิ ไนคิที่ขึ้นไนคิผมว่าน่าจะโกงสุดนะไนคินี่ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ การ์ดใบนี้นะครับ นะ การ์ดใบนี้ แล้วก็เอาทั้งหมดการ์ดอะสามใบที่ต้องเตรียมใบนี้ ผมจะกดดาวออกก่อน ปึ๊บ แล้วก็ใบนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้ สามใบนะครับ แล้วก็อันนี้อีก สองพัน อันนะครับ แล้วก็ใบอันนี้อีก ห้าพัน อัน โคตรเปลืองเลยนะครับ ใบนี้ ผมบอก ผมบอกไว้เลยว่าเปลืองมากการ์ดใบนี้ ผมกำลังจะเปิดการ์ดบอลแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ รออีกสักเดือนสองเดือนก็น่าจะได้ละ ไปทำตรงนี้นะครับ <coughs> ฝังอาวุธไว้ การ์ดที่เราทำนี่ฝังเอาฝังสมุดไว้ปุ๊บ เราจะเล่นอาชีพไหนมันก็จะบวก บวกที่เราต้องการเลยนะครับ บวก สิบหก นะ มันจะ มันจะเพิ่มขึ้นมาบวกหนึ่งนะครับ เพิ่มขึ้นมาบวกหนึ่ง ทะลุขีดจำกัดเลยนะ ตรงอาวุธนะครับ ผมมาทำอะไรเนี่ย กดตรงอาวุธนะ นี่นะครับ นี่นะครับ การ์ดใบนี้เลยนะครับ เห็นไหม จัดไปเลยครับ อันนี้มาแล้วครับ มาแล้วโอ้โห เท่จัด นี่นะครับ เห็นไหม เพื่อนๆรอดู เฮ้ย โคตรถูกเลยนะครับ ร้อยกว่า เอ็ม เอง เพื่อนๆรอดูอาวุธผมบวกสิบห้านะครับ ถ้าผมฝังอาวุธ ถ้าผมไม่เอาการ์ดใบนี้ฝากสมุดไป ปุ๊บ เป็นบวกสิบหกนะครับ เย็ดเค โคตรเท่อะ เฮ้ย มันเท่นะครับ บวกสิบหก เฮ้ย สุดจัดนะครับ เอา เอาความเท่เฉยนะ สำหรับสายเจนอส แต่ถ้าไซ แต่ถ้าเป็นไซตามะ ไซตามะ อันนั้นใช้งานได้นะครับ เห็นไหมไซตามะก็บวกสิบหกทุกอย่างบวกสิบหกหมดนะครับ เป็นอาวุธนะเป็นอาวุธ ไซตามะนี้ใช้งานได้นะครับ เพราะว่า ทุกบวกหนึ่งเราจะได้โจมตีขนาดใหญ่ สองเปอร์เซ็นต์ นะไซตามะใช้งานได้นะครับ เจ็ดเค เอาเรื่องนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มารีวิว เจนอตอ่า ใส่แบบเท่ๆนะ <coughs> การ์ดใบนี้ผมว่า การ์ดใบนี้ผมบอกเลยว่าแย่งดึงยากมากคนดึงประมาณ สองพัน คนดึงเยอะมันถูกนะครับ ร้อย เอ็ม เอง คนดึงสอง สองพันเลยนะครับการ์ดใบนี้สุดนะครับสุด นะสุดจัดประหลาดบอกเลยนะครับ โอ้โหใครมาล่าเมนี้หมดเนี่ยโอ้โหไม่แบ่งให้ผมเลยนะครับว่าจะไปล่าเล่น นะ อ๋อผมลืมนี่หว่าผม ผมจะทำผมจะอัพขั้นอันนี้นะ ผมจะอัพขั้นนะครับ หรือ หรืออะไรดีอะ อันนี้ผมก็มีแล้วนะเนี่ยหินนี้ผมก็มีแล้วผมไปหาไอ้นี่ดีกว่า หาดาบไนคิดีกว่า อ๋อไม่เอาไม่เอา ผมจะได้การ์ด <laughs> เพื่อนคิดว่ามันจะ drop ไหมการ์ดบอสเนี่ยผมจะได้การ์ดใบนี้มากนะครับ นะเดี๋ยวผมลองลงดูนะครับเฮ้ยมันอาจจะลงแบบ ผมลงไปอย่างเงี้ยปุ๊บการ์ดบอสตกทำไงเพื่อนๆ อันอื่นผมไม่สนนะสนแค่การ์ดอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> มันก็อาจจะเป็นได้นะครับเพราะว่า จี เอ็ม ไม่เอาการ์ดใบนี้มาเลยนะครับ คนดึงเยอะมากนะครับ ถ้าผมทำอาหารก่อนอาหารเหลือน้อยมาก สำหรับสายเวทเรา สายเวทใช้อาหารตัวไหนตัวนี้นะครับ นี่ ห้าดาวตัวนี้นะครับเราจะได้เพนกับ เอ็ม เอ ที เค นะ โอ้เยอะมากนะครับผมทำสักพันอันแล้วกัน น่าจะกินนานนะครับ หลายเดือนนะกว่าจะหมดถ้ากินทุกวันก็โอ้โห กินวันละหก หกจานนี้ก็ อยู่ได้นานแล้วนะครับ ผมจะกินแค่อาหารแค่นี้นะครับ และ ไม่มีนะไม่มีหินขนาด สายเวทมันไม่มีมันไม่มีอาวุธเป็นขนาดนะครับ ไม่เหมือนกายภาพนะครับสายเวทเราโจมตีทุกขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เป็นกายภาพอะมันจะมีขนาดนะครับ เวทนี้ไม่ไม่ไม่ต้องมีขนาดนะ หินขนาดหินอะไรไม่ต้องกดนะครับ ผมจะกดแค่ strength กดนะ strength แล้วก็ เอ จี ไอ แล้วก็ int นะครับ วิทด้วยนะ <laughs> luck ด้วย โอ้โห กดหมดเลยแล้วกัน จำเป็นนะครับ มันจำเป็นนะ strength จำเป็นสำหรับสเลสเลนะครับ int จำเป็นเหมือนกัน วิทก็จำเป็นนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมปรับอันนี้ใหม่ก่อน เอานี้ออกนะ นี่ auto ไว้แค่นี้พอ ปึ๊บ สาม skill ที่ต้องกดนะครับ กดนี้รอเลยนะครับ ผมไม่ต้องกลัว mana ผมจะหมดนะ เพราะว่าผมตั้ง mana ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ก็ไปหาซื้อที่ร้าน item นะครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมจบด้านนี้เดี๋ยวผมพาไปซื้อแล้วกัน มันจะทำให้ mana เราเด้งเยอะมากนะครับ เสียงรถเยอะเลยนะ บ้านผมติดถนน มาลุย เฮ้ย บอสตัวนี้มันดูด mana เราดีกว่า เราต้องรีบจบนะครับ ไม่งั้นดูด mana โอ้โห เอ้า ผมโดนอะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมโดนอะไร อ๋อ มันเป็นอมตะเนี่ย เป็นอมตะนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าผมโดนอะไรนะครับ หลับเลย <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เอาผมต้องปิดอันนี้ก่อนนะ นี่ผมต้องยิงมาทางนี้ อ่า รอแล้วครับ บึบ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 เอ้ย อันนี้มันดูดมานะเราจบ จบ จบ โอ้โห ไม่ ไม่จบ ไม่จบนะครับ เอ้า ผมไปกด auto ทำไมเนี่ยเพื่อน ผมมี Moonlight ขับนะครับ ไม่ต้องกลัว วิ่งไวอยู่แล้ว อุ๊ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีตัวซุปด้วยแฮะ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ผมไปตั้ง auto อ่ะ มันก็เลยแบบไปกดอันอื่นรอ อ่ะ ถอด auto ออกก่อน กดมือเอานะครับ โอเค มา ลุยต่อนะครับ ผมต้องยืนไกลๆนะ ผมยืนไกลๆก่อน ถ้ายืนใกล้ๆ บอสจะเข้ามาหาเราแล้วเราก็จะตาย เฮ้ย เกือบ เกือบแล้วนะครับ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อย่า อย่า เรียบร้อย ผมโดนสะท้อนเลยเนี่ย ผมต้องทำยังไงอะ เอาใหม่เอาใหม่ผมต้องยืนไกลกว่านี้อีก มือสมัครเล่นเลยนะครับเนี่ย ยืนเอายืนไกลๆแล้วกัน เนี่ยมันเหลือนิดเดียวเองอะ โอ้เหลือนิดเดียวเองนะครับ ผมกดวิ่งไม่ได้นะ เดี๋ยวผมคิดก่อน ผมต้องกดหยุดก่อนถ้าขึ้นสัตว์ขี่ปุ๊บไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะจริงๆไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้แหละผมเอาจริงแล้ว ผมต้องยืนแบบโคตรไกลอ่ะ แล้วค่อย เขาใกล้จะมาปุ๊บผมก็ ผมก็ค่อยกดแล้วค่อยวิ่งหนี นี่ไงวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้โหวิ่งหนีแล้วครับติดเทอร์โบ <laughs> มีมูลไม่ต้องกลัวมีมูลมีมูลผมมีมูล <laughs> นี่ไงเอ้ยเอาไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ยทันไหมเนี่ยโอ้โหเลือดผมเหลือจืดหนึ่งอ่ะ แน่ทันอยู่ มันต้องกดหยุดอ่ะผม ผมไม่ชอบเลยนะจริงๆ มันต้องกดหยุดอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ทันไหมตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ทันนะครับ ตายเลยนะ เฮ้ยมันเท่นะ นะยืนแบบชิวๆเลย โอเค กาซีตก กาซีตกได้ไหม มันมีจริงหรือเปล่าครับโอ้โห มันต้องมีสเต็ปนะจริงๆผมผมยังไม่ชินนะครับ กาชีตก <laughs> มันมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ อยากได้นะครับอยากได้มาก ผมดึงยังไงก็ดึงไม่ได้นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีผลสำหรับเจนอสนะครับบวกสิบหกแต่เอาไว้เท่เฉยๆนะครับไม่เท่นะแต่ไซตามะมีผลนะครับ ผมเล่นสองอาชีพนี้อยู่แล้วนะครับไซตามะกับ เจนอสนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับดูดูชุดสวยไหมครับ ชุดนี้นี่เพื่อนๆต้องเติม หนึ่งหมื่น นะครับถึงจะได้นะครับชุดเนี้ย มันจะมาพร้อมกับไอ้ ไซตามะกับเจนอสนะชุดเนี้ยเพื่อนๆต้องเติม หนึ่งหมื่น นั่นบาทไทยนะครับถึงจะได้ชุดนี้แรนะครับแรจัดเลย สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ